สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณพ่อภารโรงฤทธิ์เนาะค่ะเนาะได้ยินว่าคุณพ่อนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝัน เกี่ยวกับ คนใกล้ชิดเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วเนาะคุณพ่อเนาะรู้จักบ่คุณพ่อ
อืม รู้จักอยู่
ค่ะ
พ่อใหญ่
ว่า เพิ่นมาทอนเงินให้เนาะคุณพ่อเนาะ
เพิ่นทอนเงินให้
ค่ะเรื่องราวความฝันเป็นจั่งใดเว้าให้ฟังหน่อยพ่อ
พ่อ จักแม่นไปซื้ออิหยังเพิ่นดอก ซื้อของแล้วน่ะเงินนั่นพอดี เงินพอดีกับซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าบัตรสิมา พ่อใหญ่ค้ำผัดเอาเงินคืนให้ เอาเงินทอนมึง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ก็เลยได้มือไป มันก็เอาเหรียญบาท ทอนใส่มือนี่ให้ เหรียญบาทกับเหรียญห้าเหรียญ10คือเก่า
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเอากองไว้หรือเพิ่นเฮ็ดจังได
บ่เพิ่นกระจกออกจากเพิ่นจังไม่ใส่แล้วเพิ่นก็มาใบใส่มือให้ เหรียญบาทกับเหรียญห้ากับเหรียญ10เอามือหับเอา
ยายเป็นระยะไป
ยายกันไปยายกันไป บ้านนี้ พ่อใหญ่คือทอนเงินให้น้อ ก็ว่าจั่งซี้นะคือจะเงินพอดีกันอยู่เอาให้นั่น
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ทอนให้ ผู้ทอนให้เพิ่น แม่นพ่อใหญ่คำ ไปซื้อของนำพ่อใหญ่ทูน อันเงินทอนผัดพ่อใหญ่คำเอาให้ เอาเงินทอนมึงก็เลยเดมือไปเพิ่นก็แปะแปะใส่มือให้
แปะแปะนี่คือยายออก
แปะแปะเออแปะย้ายออกแปะ เหรียญบาท เหรียญห้าเหรียญ10
ยายออกให้เห็นเลย
ย้ายออกให้เห็นเลยแบะใส่มือนี่
ค่ะ
ก็คิดว่าเอ้ยกูคือฝันแนวนี้ มนผีให้ลูกให้เลขกูบ่ก็ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ก็แปลกเลยเนาะ
ของว่าคนผู้ท่อนพวกม่วนผู้นั้นก็มีแต่ผู้ตายไปแล้ว
ค่ะ
เงินนั่นพอดีซื้อของเพิ่นนั่น
แต่ว่าก็แปลกอยู่ดีมาถอนให้เนาะ
นี่แต่แปลกอยู่เป็นหยังเพิ่นจักทอนมาให้นั่นนะ
ค่ะ
หรือเพิ่นสิให้เลขกูบ่ตื่นขึ้นมา
ค่ะ
แล้วจำบักอุ้ยคือฝันม่วนคันฝันได้ดีแท้ว่าซั่นดอก
ค่ะ
ค่ะ
ย้ายไว้จังซี่ย้ายไว้จังซี่ย้ายไว้จังซี่
ยายให้เห็นแบบชัดเลย
ย้ายให้เห็นเลยย้ายใส่มือให้
ค่ะ
ย้ายเบมือไปเพิ่นก็แปะแปะแปะ
อืม
เลี่ยงกันเลย
เรียงกันเลย
บ้านนี้ ลุงถามเพิ่นบ่ว่าพอดีเงินได้เว้ากันบ่
ก็บ่ได้ถาม แต่ว่าเพิ่นทอนมาให้เท่านั้นก็ ไปไผไปมันบาด
บ่ได้ถามกันเลย
บ่ได้ถามกันบ่ได้ถามหยังกันเลย
ทอดมาให้คือคุณพ่อภารโรงฤทธิ์นี่ก็เอาเลย
เอาเลยก็กำมาเลย้ก็
โอ ค่ะ
เพิ่นให้ก็เอาตัวเนาะบ่ได้ลักเพิ่นก็คิดว่าจังซี่นะ
ค่ะ
ในใจ
บาดมาคิดพ้อความฝันอุ้ยมีแต่ผี เพราะว่า คนพวกนั้นมีแต่คนตายนั่นนะ
ตายไปเบิดแล้วเนาะ
เออตายไปเบิดแล้ว แต่ว่าได้เว้าได้จากันคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็บ่ได้ อิหยังก็ว่ามาซื้อของซื้อแล้วก็หนีไผหนีมันนั่นนะ
ค่ะ
เพิ่นเป็นร้านค้าใหญ่บ่ของเพิ่น
บ่เป็นร้านค้าบ่เป็นหยัง ซื้อกันนำทางเฮาธรรมดาจักเพิ่นได้อีหยังจักเพิ่นได้อีหยัง
อืมได้ของมาขายให้โอ้
ก็แล้วซื้อเอานำเพิ่นก็
ค่ะ
ซื้อเอาแล้วก็เงินนั้นพอดี แต่ว่าสิหนีจากกันพ่อใหญ่คำเพิ่นเอาเงินมาให้
พอดีกับราคาของ
แปะใส่มือให้แปะใส่มือให้ก็ได้ไปไปมัน
ค่ะเพิ่นก็บอกว่าเงินทอน
ค่ะ
เออเงินทอน
ค่ะ
มันเป็นเงินทอน
บ้านนี้ให้พ่อตีเป็นตัวไหน ตีเป็นตัวไหน
ที่ก็150หล่นแล้ว
150
150เพราะว่า10มันก็เป็น0อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตัดออกว่า150หรือสิเป็น151
151
เออ
ค่ะ
หรือจะเป็น510แต่ตัดออกเอาหาใส่เอานั่น
ค่ะค่ะ 510อันตัดด้วยกันเนาะ
หรือสิเป็น มันเคยออกอยู่บ่10แต่ว่าบ่อยากเว้าว่าน้ำมันปานใดว่า10ปานนั้น
แต่ว่าเลข
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่แน่หามันออกเนาะ
เลข 150
หมุนเอาตัดเอา
เออ
ไปตรงกันกับคลิปก่อนเนาะ
เออ
ที่ผู้หญิงเทเงินลงมาเนาะ
เมื่อก่อนเทเงินลงมา
ค่ะ
คือกัน มันคือกันแต่งวดก่อนนั่นล่ะแต่ว่าหัง
พอ พ่อคิดว่าเลขอยู่บ่ ที่พ่อฝันว่าไม่ยิ่ง
ว่า มัน
สาดเงินลงมา
อยู่อยู่แล้วอยู่
ค่ะ
ตัวเพิ่นจังเอาใส่มือให้
ตัวนี้เอาใส่มือเลยเนาะ
เอาใส่มือเลยตัวนี้
บ่ได้หอบคือเก่าเนาะ
บ่ได้หอบแต่กี้หอบ
ค่ะ
งวดก่อนได้หอบเอาหาเอา
หอบจนเต็มถุงเนาะ
เออ
งวดนี้พ่อก็ซ้ำว่าฝันซ้ำเก่า
ซ้ำว่ามาย้ำความเก่าซ้ำว่าแน่นอนเลยเลขต้องอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตัวเพิ่นยังเอามือให้ใส่มือให้นี่เอาใส่มือ
ค่ะ
มาย้ายให้พร้อม
ใจให้บานนี้ก็
แม่น
ตีเป็นตัวเลขเป็นตัวเดียวกัน
ที่เป็นตัวเลขมันสิเป็น151
ค่ะก็เป็นตัวเดียวกันกับคลิปก่อนเนาะ
เออ แม่น เป็น151
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสิเอา3ตัวก็510
510ค่ะให้หมุนเอาเนาะ
มันถึงสิเป็นจังซี่
ให้เพิ่นหมุนเอา
หมุนเอาในนี่แหละเนาะ
มันสิเป็นเลขบนให้เลยนะนี่เพราะ
ตัดเอา
ค่ะ
ว่ายกเอามือย่อมือใส่เพิ่น เพิ่นก็เอาใส่ให้แปะๆๆๆ
ค่ะ
เออ
แปะแปะยายเลย
แปะแปะแปะยายยายใส่เห็นเลย
ค่ะ
แต่กี้ยังว่าได้หอบเอา
หอบใส่ถุงเนาะ
หอบเอาหอบเอาหอบใส่ถุง
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้
หอบใส่ถุง
หอบใส่ถุง
กะสิมีเหรียญบาท
ก็เลยมาเบิ่ง
เหรียญห้าเหรียญ10
ก็เลยมาเบิ่งเอา มันมีเหรียญเศร้ามันมีใบเศร้าใบหนึ่งแต่ว่าใบเศร้ามันขาดครึ่งออก
ค่ะคลิปก่อนหน้านี้เนาะ
เออ
ถ้าผู้ใดเขาไปเบิ่งก็คือสิจัก
ไปเบิ่งก็คือสิได้
ค่ะ
ค่ะ
ส่ำว่ามาย้ำซะเนาะ
มัน ก็สิเหลืออยู่แต่เศร้าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ธรรมดาใบเศร้ามันก็ต้อง ทางนี้ก็เศร้าทางนี้ก็เศร้า
ค่ะเพิ่นประกาศเครื่อง
บาดมันเหลือครึ่งเดียว
ค่ะ
นี่ มันเหลือแต่เศร้าทางนี้
ค่ะ
มันสิมี2002นำงวดก่อน
อ๋อเพิ่มเติม
งวดก่อนๆนั่นได
ค่ะคลิป
เออ
2002 ในคลิปก่อนเนาะ
ก่อนก็มีเนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเผื่อเพิ่นสิเป็นเลขล่างซะ
อื
ค่ะเพิ่นเพราะว่าเพิ่
ม
2002
นมีแบ่ง20ขาดครึ่งอันหนึ่งเนาะ
ขาดครึ่ง
นอกนั้นก็เหรียญบาท
พันบาท
เหรียญห้าเหรียญ10
ขาดครึ่งคันร่วมกันมันทางนี้ก็เศร้าทางนี้ก็เศร้ามันสิตีเป็น40นะ
ค่ะ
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 แต่มันขาดครึ่งออกบาท
ค่ะ
มันเหลือแต่เศร้าตัวเดียว
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มีซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกาสิมาสรุปตัวเลขของคุณพ่อภารโรงฤทธิ์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งเนาะค่ะเนาะ150 151ค่ะ510 2002ค่ะประจำงวดวันที่16มิถุนายนค่ะ2567ค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณพ่อภารโรงฤทธิ์เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่ กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามช่องจ่าป้อจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ